นะครับ ตรงนี้เขาเป็นร้านกาแฟนะครับ เขาทำสวนทำอะไรขึ้นมานะครับ เพื่อที่เขาเนี่ยจะขายกาแฟเราแหละเอาว่าตามตรงนะครับ มันคือ shop shop หนึ่งนะครับ แต่แน่นอนนะครับ มันเป็นพืชเศรษฐกิจเป็นพืชเฉพาะกลุ่มนะครับ ไม่ได้กินก็ได้กินกันได้ทุกคนเด็กๆเนี่ยคือเขาก็ไม่กินกันอยู่แล้วเนาะแต่ของเราเนี่ยนะครับ คนที่ชอบกินกาแฟกาแฟแยกเป็นสองประเภทนะครับ คือกาแฟอาราบิก้านะครับ ของเขาจะเม็ดกลมๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยพวกนี้อาราบิก้าถ้าโรบัสต้านะครับจะเม็ดใหญ่ๆนะครับ ส่วนกาแฟเนี่ยมันจะแยกออกเป็น 2 ประเภทอีกนะครับ ก็คือ primary นะครับ กับกาแฟปกติ primary คืออะไร คือกาแฟผู้ชาย นะครับกาแฟผู้ชายกาแฟผู้ชายเนี่ยครับอัตราการออกถ้าเก็บกาแฟได้ 10 กิโลกาแฟผู้ชายจะมีแค่ 1 โล นะครับผู้หญิงเนี่ยจะมีแค่ 8 โล
ครบเลยค่ะ
นะรวมกันได้แค่9เนาะไม่ถึงได้10เนาะอีกโลนึงเสียนะครับ นะฮะเขาต้องทำการแยกนะครับอีตัวชะมดเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นไปต้นกาแฟมันก็ไม่สนใจหรอกว่าต้นไหนอาราบิก้าต้นไหนโรบัสต้าแต่เวลาเขาปลูกเขาปลูกกันเป็นไร่เป็นสวนมันก็ไปกินต้นที่ดีที่สุดลูกที่ดีที่สุดนะครับพอมันกินเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยกระบวนการ process ของมันนะครับก็อยู่ในกระเพาะของมันจะเป็นลักษณะนี้ นะฮะ
เกี่ยวมา
อีกคนเนี่ยก็อุตสาหะไปตามเก็บใต้ต้นกาแฟ นะครับ
<laughs>
มันอยู่ไหนอยู่ไหนไปเอามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็เอามาหมักไว้นิดนึงให้รามันขึ้นให้อะไรมันขึ้นเสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดทุกอย่างให้สะอาดเสร็จแล้วมันก็สภาพนะครับจะได้ประมาณแบบนี้แหละนะครับแต่คือยังไม่ได้
อืม
นู่นนู่นนู่นกองเบลอเลย
ล้างยังไม่ได้คั่วยังไม่ได้
ค่ะ
ทำการแยกนะครับ
ที่จะมด
พอแยกเสร็จคั่วเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะ
อ๋อ
ตู้นู้น
นี้
ที่จะมด
นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาไปคั่วอย่างนั้นแหละ
อ๋อขี้ชะมด พอ
คั่วเสร็จเขาก็จะไปตำ
พอเป็นขี้เสร็จแล้วมันแห้งมันก็จะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม
นะครับนี่คือแบบว่า ของ local local นะ แต่ตอนนี้ทุกอย่างนะครับมันเป็น process คอมพิวเตอร์ทั้งหมดแล้วนะครับ มันใช้ AI ทำใช้ทุกอย่างทำหมดแล้วเพื่อควบคุมคุณภาพการผลิตเนาะนะฮะแต่ตรงนี้เป็นกระบวนการ process นะครับมีใครอยากจะไปคั่วกาแฟไหม
นี่เขากำลังคั่ว
ไม่มีเนาะเดี๋ยวจะพาไปจุดที่เรานั่ง แล้วก็เขาจะมีกาแฟที่ไม่ใช่กาแฟที่มดเนี่ยมาให้เราชิม เสร็จแล้วเขาจะมี shop เนี่ยมาขาย นะถ้าเราชอบอันไหนเราก็ไปซื้ออันนั้นนะครับส่วนกาแฟขี้ชะมดต้องออเดอร์
อันนี้ อันนี้ยังไม่แห้งอันนี้ที่มัน
อือฮึอันนี้
ใคร
อืม
ไอ้ชะมด
อยากจะกินอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปนั่งด้วยกันก่อน
อ๋อที่ชะมด
ท้องผูก
นะครับแล้วยกคนละกี่ต้องออเดอร์ให้
ที่จะ ท้องผูกชะมดท้องผูก
ขอ ขี้ชะมด
One cup เนี่ย one cup กาแฟ
<laughs>
กาแฟบ้านเราขี้มดบ้านเราเนี่ย one cup แท้ๆเลยอยู่ที่ประมาณ2,500นะครับ2,500แต่ที่เนี่ย60,000รูเปียก็ประมาณสัก120 บาท ก็หมื่นละ20 60,000รูเปียก็ประมาณ20 บาท 62 2เนาะ120นะครับโอเค
กำลังคั่ว
เดี๋ยวเราไปจุดที่เป็นจุดนั่งกันไปนะครับ
อ่ากำลังคั่ว
ตามตุ๊กตาไปเลยครับ
กำลังคั่วกาแฟ
อันนี้โกโก้นะครับนี่โกโก้
<laughs>
นี่กาแฟนี่โกโก้ โกโก้ก็เหมือนกันครับเอาไป ใช่ครับตำให้ละเอียดเสร็จแล้วก็จะเอาผงมันเนี่ยไป ทำการ steam นะครับจะมันเป็นของเหลว นะครับโกโก้
<chuckles> หอมมาก
โกโก้ process มันเยอะกว่า
หอมมาก
ร้านกาแฟจ้ะนี่โกโก้อยู่นี่
ๆเขาคั่วแบบธรรมชาติเลยเนาะหอมมากเลยค่ะ <chuckles>
กาแฟที่นี่คือ